ปิดข่าวเงียบ นักร้องดังถูกยิงเผาขน4 นัด ครูผู้ปั้นหลั่งน้ำตา ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องน่าตระหนกนี้จะเกิดขึ้นกับนักร้องดังระดับตำนาน เป็นเรื่องที่คนรุ่นหลัง หรือแม้แต่คนรุ่นก่อนอาจไม่เคยได้ยิน แม้จะเป็นเรื่องเก่าผ่านมานานแล้ว แต่ก็เป็นเกร็ดที่ทำให้ผู้ที่ชื่นชอบศิลปินนักร้องได้ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตนักร้องที่ตนโปรดปรานบ้าง การยืนจับไมค์ร้องเพลงหน้าเวทีอาจดูไม่ยากนัก แต่เบื้องหลังผู้มอบความสุขให้แฟนๆ อาจซุกเก็บปัญหาความทุกข์ร้อนไม่ให้คนอื่นทุกข์ตามก็เป็นได้ นักร้องดังที่ถูกยิงเผาขน4 นัดก็คือทูลทองใจ เจ้าของฉายาเจ้าชายรัตติกาล ซึ่งร้องเพลงดังอมตะไว้มากมาย เช่น เพลงโปรดเถิดดวงใจ
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
ในฝัน
หากฝันว่าฉันและเธอละเมอความรักร่วมกัน
คืนอำลา คืนนั้นสวรรค์ล่ม กลิ่นแก้มนาง นิราศเวียงพิง
โอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์
จูบมัดจำ เสียงดูว่าวแว่ว รอยรักในอารมณ์ เป็นต้น อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติเส้นทางชีวิตไปจนถึงวาระสุดท้ายของทูลทองใจ ผู้สร้างคุณงามความดีทิ้งไว้ให้กับวงการเพลงมากมาย ดังนี้ ทูลทองใจมีชื่อจริงว่าน้อยทองใจ เกิดเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปี 2470 ที่อัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พ่อเป็นชาวจีน มีแซ่ทอง ต่อมาคุณพ่อเปลี่ยนนามสกุลเป็นทองใจ แม่ชื่อนิ่มทองใจ มีพี่น้อง 5 คน เป็นชาย 3 หญิง 2 ทูลเป็นคนที่ 3 เด็กชายน้อยกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเล็ก แม่แต่งงานใหม่กับพนักงานรถไฟ และย้ายไปอยู่มหาชัย มีลูกอีกคนเป็นผู้หญิง ว่ากันว่าชีวิตช่วงนี้ของเขาเป็นช่วงที่ลำบากที่สุด ต้องช่วยแม่ขายของและรับจ้างหาบน้ำ น้อยทองใจเรียนจบมัธยมปีที่ 3 และชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก เขาประกวดร้องเพลงครั้งแรกเมื่อมีอายุ 14 ปี ทุกครั้งที่ประกวดจะร้องเพลงค่ำแล้วในฤดูหนาวของล้วนควันธรรม หรือไม่ก็เพลงหยาดฟ้ามาดินของสมยศทัศนพันธ์เขาได้รับรางวัลชนะเลิศทุกครั้ง เรียกว่ารับแล้วรับอีก จนเมื่ออายุได้ 19 ปี เขาก็ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ให้เป็นกรรมการตัดสินการประกวดร้อง พูดอีกแบบหนึ่งก็คือถูกขอร้องให้ไม่ต้องประกวดแล้วมาเป็นกรรมการดีกว่า นับเป็นกรรมการที่มีอายุน้อยที่สุดทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ชนิดที่เจ้าตัวไม่มีวันลืมเลือนหลังจากนั้นครูชาญชัยบัวบางสอนได้แนะนำให้เขาไปร้องเพลงอยู่ที่ห้องอาหารจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยสิทธิโมรการ เขาทนลำบากอยู่หลายปีเหมือนกันจึงหวนกลับกรุงเทพอีกครั้ง ความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้องอาชีพของเขาเริ่มเป็นจริง เมื่อได้เข้ารับราชการเป็นทหารสังกัดคสทบ ความสามารถในการร้องเพลงทำให้หนุ่มน้อยทองใจได้เป็นนักร้องประจำวงลูกมาตุลี ซึ่งเป็นวงดนตรีชื่อดังของกรมการขนส่งทหารบกในสมัยนั้น และได้รับยศทางทหารเป็นสิบตรี เมื่อออกจากวงลูกมาตุลีของคสทบ ขณะนั้นเขามียศเป็นสิบเอก ครูสิทธิ์โมรการจึงชักชวนไปหาครูเบนจามินอีกครั้ง ครูเบนจามินแต่งเพลงแรกให้เขาร้องบันทึกเสียงเมื่อปี 2499 มีเพลงพี่ทุยหน้าทื่อกลิ่นปรางนางหอมและตั้งชื่อนักร้องให้เขาว่าทูลทองใจต่อมาปี 2500 หลังจากครูเบนจามินเดินทางกลับจากประเทศเกาหลีก็นำเพลงมาให้ครูมงคลอมตยกุลเรียบเรียงเสียงประสาน 4 เพลงมีเพลงรำเต้ยรักแท้จากหนุ่มไทย 2 เพลงนี้ครูเบนจามินร้องเองและมีเพลงเสียงครวญจากเกาหลีให้สมศรีม่วงสอนเขียวเป็นคนขับร้องอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงโปรดเถิดดวงใจให้ทูลทองใจขับร้อง
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลง
ปรากฏว่าเพลงโปรดเถิดดวงใจดังมากทำให้ชื่อของทูลทองใจแจ้งเกิดในวงการเพลงต่อมาครูเบนจามินได้แต่งเพลงให้เขาร้องอีกหลายเพลงเช่นเพลงปรารถนาแขไขในฝันเป็นต้นต่อมาครูเบนจามินมีงานล้นมือทั้งงานด้านดนตรีและงานภาพยนตร์จึงได้ฝากทูลทองใจให้ครูมงคลอมตยกุลดูแลต่อและก็ได้ครูไพบูลย์บุตรขันครูเพลงชื่อดังแต่งเพลงให้อีกแรงหนึ่งพร้อมกับครูเพลงท่านอื่นๆเช่นร้อยแก้วรักไทยพิพัฒน์บริบูรณ์นิยมมารยาทบุญสมอยุธยาพลพรภักดีสำเนียงม่วงทองนครถนอมทรัพย์สันสินประสิทธิ์และครูเพลงท่านอื่นๆทำให้ชื่อเสียงของทูลทองใจโด่งดังเป็นดาวค้างฟ้ามาตั้งแต่บัดนั้นเมื่อออกจากวงจุฬารัตน์เขาก็ไปร้องเพลงบันทึกเสียงให้กับห้างแผ่นเสียงทั่วไปยามว่างๆก็เดินสายไปกับวงดนตรีเสน่ห์โกมารชุนบ้างหลังจากนั้นประมาณปี 2511 เขาก็ร่วมกับภรรยาคือคุณนวลสวัสดิ์ชื่นชมบุญตั้งวงดนตรีเป็นของตนเองพอมาถึงปี 2515 ทูลทองใจสุขภาพไม่ค่อยดีนวลสวัสดิ์ชื่นชมบุญจึงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าวงเองโดยนำทีมงานนักร้องนักดนตรีประมาณ 60 ชีวิตรับใช้แฟนเพลงอยู่ได้ระยะหนึ่งก็เลิกวงทั้งทูลทองใจและนวลสวัสดิ์ชื่นชมบุญหันไปร้องเพลงประจำห้องอาหารและร้องเพลงเรื่อยมาจนบั้นปลายของชีวิตในช่วงต้นปี 2519 ได้เกิดเรื่องร้ายแรงที่สุดจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดกับทูลทองใจคอลัมน์สังคมชาวทุ่งในนิตยสารโลกดาราโดยสมชายทองขาวคอลัมนิสต์ชื่อดังผู้กว้างขวางในแวดวงลูกทุ่งได้รายงานข่าวว่าขอแสดงความเสียใจกับนักร้องลูกทุ่งแผ่นเสียงทองคำพระราชทานทูลทองใจที่ถูกน้องชายยิงเผาขน4 นัดถูกท้อง1 นัดถูกแก้ม1 นัดคาง1 นัดตรงขมับเฉรอดไปได้1 นัดผมไปเยี่ยมมาเมื่อวันที่ 7 มกราคม ปี 2519 ทูลยังพูดไม่ได้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่ตึกศัลยกรรมห้อง 12 ชั้นล่างครูเบนจามินหรือตุ้มทองโชคชนะครูผู้ปลูกปั้นได้ไปเยี่ยมลูกศิษย์เอกพอเห็นหน้ากันทั้งครูและศิษย์หลั่งน้ำตาให้กันด้วยความตื้นตันใจเสียงพูดไม่มีจากทูลแต่แววตาบ่งบอกให้ครูรู้ว่าศิษย์คนนี้เจ็บปวดเหลือทนเพราะกระสุนที่แก้มอีก1 นัดหมอยังเอาออกไม่ได้ในเนื้อข่าวมีเพียงเท่านี้รายละเอียดอื่นๆไม่มีรายงานคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องอ่อนไหวภายในครอบครัวจึงไม่ลงลึกรายละเอียดมากนักคาดว่านักร้องดังคงไม่ให้เป็นคดีความแล้วก็ให้อภัยเลิกแล้วต่อกันไปตามประสาพี่น้องที่เลือดน่าจะข้นกว่าอย่างอื่นในเวลาต่อมาทูลทองใจก็หายดีและสามารถร้องเพลงขับกล่อมแฟนๆได้เหมือนเดิมเพียงแต่ ในช่วงหลังสุขภาพร่างกายของทูลทองใจไม่ค่อยแข็งแรง ลูกๆพยายามทัดทานให้หยุดร้องเพลง แต่ท่านก็ไม่ยอม เนื่องจากได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะขับกล่อมเสียงเพลงให้ความสุขกับประชาชน จนกว่าจะหมดลมหายใจ เพราะชีวิตของท่านเกิดมาจากเสียงเพลง เมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 2538 ก่อนเสียชีวิต 2 วัน ทูลทองใจได้ไปที่ร้านเสริมสวย ซึ่งอยู่ในซอยโรงเรียนช่างกลปัญจะย่านสะพานควาย เพื่อไปหาน้าออน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่คอยดูแลสารทุกข์สุขดิบให้กับเขาในบั้นปลายของชีวิต วันนั้นน้าออนไปเสริมสวย เมื่อทูลทองใจไปถึง ก็ถือโอกาสเสริมความหล่อให้กับตัวเองด้วย ทั้งสระผม ดัดผมให้เป็นลอนหยักศก ตัดเล็บมือเล็บเท้า เรียกว่าวันนั้นดูดีเป็นพิเศษเลยทีเดียว และคืนนั้นทูลทองใจก็ไปค้างคืนที่บ้านน้าออน รุ่งเช้าก็กลับบ้านแถววัดน้อย ตอนเย็นของวันถัดมาคือวันที่ 30 มกราคม ก็ไปนอนค้างคืนที่บ้านของน้าออนเช่นเดิม หลังจากรับประทานอาหารค่ำซึ่งเป็นมื้อสุดท้ายมีผัดคะน้ากับหมู ปลาทู ปลาสลิดแล้วก็เข้านอน เวลาประมาณตีหนึ่งย่างเข้าสู่วันที่ 1 กุมภาพันธ์น้าออนได้ยินเสียงเขาหายใจติดขัดเสียงดังคลอกคลอกสักพักก็หลับไป กระทั่งเวลาประมาณตีสามน้าออนก็ต้องตกใจตื่น เมื่อได้ยินเสียงทูลทองใจอาเจียนโอกอากพร้อมทั้งมีอุจจาระปัสสาวะออกมาโดยไม่รู้ตัวน้าออนจึงหายาดมให้และเช็ดเนื้อเช็ดตัวที่เปื้อนจนสะอาด แล้วก็พบว่าทูลขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้ ร่างกายซีกขวาชา จึงตัดสินใจเรียกตำรวจ 5-6 นาย ช่วยนำส่งโรงพยาบาลวชิระ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ความเอื้อเฟื้อใช้รถตำรวจเปิดไซเรน รีบบึ่งนำร่างของทูลทองใจส่งถึงโรงพยาบาลวชิระในเวลาเพียงไม่กี่นาทีแพทย์และพยาบาลนำร่างของทูลเข้าห้องฉุกเฉิน พยายามช่วยชีวิตเต็มที่ แต่อาการของท่านก็ยังไม่ดีขึ้น จนกระทั่งถึงเวลา 2 ทุ่มของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2538 คุณหมอไม่อาจยื้อชีวิตของท่านเอาไว้ได้ ทูลทองใจได้จากแฟนเพลงไปอย่างสงบด้วยโรคความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองแตกจนเลือดคั่งในสมอง ในขณะที่มีอายุเพียง 67 ปี ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์ของภรรยาและลูกญาติมิตร ตลอดทั้งแฟนเพลงทั่วประเทศ ทิ้งไว้แต่เสียงเพลงที่ท่านร้องหลายร้อยเพลง ซึ่งล้วนแต่เป็นเพลงอมตะให้เราได้ฟังกันอย่างมีความสุขจนถึงปัจจุบันนี้ รางวัลเกียรติยศที่ได้รับ ทูลทองใจได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน 3 ครั้ง คือครั้งที่ 1 จากการประกวดชิงชนะเลิศแผ่นเสียงทองคำพระราชทานครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2509 จากเพลงรักใครไม่เท่าน้อง ผลงานการแต่งของครูพยงมุกดา ครั้งที่ 2 ได้จากงานประกวดชิงชนะเลิศแผ่นเสียงทองคำพระราชทานครั้งที่ 3 เมื่อวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2514 จากเพลงนางรอง ผลงานการแต่งของครูพยงมุกดา และครั้งที่ 3 ได้รับในปี 2522 จากเพลงความหลังฝังใจคำร้องโดยอิงออนทำนองดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานโดยครูมงคลอมตยกุลด้วยความรักและแรงศรัทธาของแฟนเพลงจึงได้ร่วมกันสร้างอนุสรณ์ที่ระลึกทูลทองใจ ไว้ที่บ้านเกิดสมุทรสงครามเป็นหุ่นท่ายืนมือขวาถือไมค์ตั้งอยู่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์บ้านดนตรีวัดภูมิรินทร์กุดีทองตำบลสวนหลวงจังหวัดสมุทรสงครามแฟนเพลงที่คิดถึงท่านแวะไปเยี่ยมและรำลึกถึงทูลทองใจที่นี่ได้เลยนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงขอบคุณมากครับ